สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะ มาทำเครื่องพ่นยุงครับ ผม สั่งซื้อของมา ทั้งหมด อาจจะแพงกว่าเครื่องที่เขาขายกันนะครับ แต่ผมสั่งมาเผื่อครับ อย่างตัวนี้ผมซื้อมาเผื่อเป็นอะไรครับ ห้าเมตร แก๊สสามกระป๋องครับ มีหัวยิงแก๊สผมสั่งมาสองอัน แล้วก็มี ถังพ่น ขนาดสองลิตรครับ นี่รวมแล้ว ร้อยกว่าบาท ตัวนี้ร้อยกว่าบาท อันนี้ประมาณสองร้อย เกือบเกือบสามร้อยครับ ตัวนี้ร้อยกว่าบาทครับ ตัวนี้รวมค่าส่งแล้ว หัวยิงแก๊สมัน สองตัว สองร้อยกว่าบาทนะครับ รวมค่าส่ง เดี๋ยวผมจะ แนบราคาไว้ก็ได้ครับ ผมสั่งมาจาก Shopee ครับ เดี๋ยวผมจะ แทรกไว้ จะได้ดูกันต่อครับ ว่าควรซื้อร้านไหน นะครับ เริ่มแรกคือ เราจะม้วนท่อทองแดงครับ ให้เป็นขดลวด ให้เป็นขดครับ แล้วก็ใช้ หัวยิงแก๊สนี่สวมเข้าไป ก็ทำคล้ายๆกับที่ทาง เพจหรือว่าทางร้านก็ทำขายกันนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายตอน ทำเสร็จแล้วนะครับ เพราะว่า ไม่มีขาตั้งกล้องครับ ก็เลย ไม่ถ่ายตอนทำนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูครับ นี่ก็คือหาแท่งเหล็กครับ แท่งเหล็กหรือไม้อะไรก็ได้ครับ ที่มีขนาด ใกล้เคียงกับ หัว พ่นแก๊สครับ นี่ครับ ขดๆ เดี๋ยวผมจะขดให้ดูครับ นี่นะครับ หลังจากม้วนแล้ว ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ ตอนม้วนก็ ทดลองเป่าลมด้วยนะครับ เผื่อบางทีท่อมันงอแล้ว มันทำให้ ท่อมันตันนะครับ เช็คด้วย เดี๋ยวผมจะตัดนะครับ จะตัดแล้วก็ เอามา ขดเข้ากับ ถังพ่นครับ นี่นะครับ หลังจากเรา คลายตัวลวดทองแดงออกจากเหล็กแล้วก็มาใส่ขึ้นรูปกับหัวพ่นแก๊สครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ขยับไม่ได้ครับ เปิดได้อยู่ พ่นแก๊สได้ครับ ลักษณะนี้ครับ ให้ไฟมันเผาลวดทองแดงตรงนี้ แถวๆนี้ครับให้เกิดความร้อนครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปเลยครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือเอาลวดทองแดง ที่เหลืออยู่นะครับมาขดกับ ฝาปิดถังฉีดยาครับ เนี่ยนะครับ มาขดๆแล้วก็ต่อท่อก็เป็นอันเสร็จพิธีครับ ครับเดี๋ยวมาทดสอบระบบกันหน่อยนะครับ อัดลมเข้าไปครับ แล้วก็มาฟังเสียงท่อครับ ได้ยินไหมครับ ลมออกนะครับ โอเคแล้วครับ ครับลักษณะที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ต่อออกมา ปล่องแก๊สครับ อืม นี่เป็นสายยาง ปั๊มตรงนี้ปุ๊บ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 ตรงนี้ครับ ปล่อยตรงนี้ครับ โอเคครับ ได้หนึ่งเครื่องครับ แต่มีอุปกรณ์เหลืออยู่ครับ ยังเหลืออีก ของแก๊สอีกหนึ่งชิ้นครับ แล้วก็ทองเหลืองก็ยังเหลือครับ เดี๋ยว ทำเสร็จแล้ว ผมจะไปลองให้ดูครับว่าได้ผลจริงหรือเปล่าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ